ค่ะทุกคนวันนี้นะก็มาอยู่กับช่องแก้มหอมอีกแล้ว ซึ่งเรานะคะจะไม่กินของกินแล้วช่วงนี้นะคะทำคลิป ทำคลิปกินบ่อย นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชอบกินขนมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมากิน นี่นะช็อกบอล ซึ่ง เรานะคะแกะตรงฉลากมันไปแล้วนะคะ ก็คือช็อกบอลนี่แหละ แต่ว่าเรา ได้อยู่ เจ้าจอร์จจะมี เอ้ยไม่ให้ดูดีกว่า เจ้าจอร์จจะมีเอิ่ม สี่สี่อัน ก็จะมีมัชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตอยู่ข้างบน เอ้ยไม่ได้เคลือบช็อกโกแลตสิทา ทาช็อกโกแลตโอเค อธิบายไม่ได้เหมือนกัน มา มากินอันแรกกันเลยอุ้ยแต่ detail เขารู้สึกว่าดีมากเลยนะเธอ เพราะว่าถามว่าดีตรงไหน คือ เนี่ยเขาใส่ detail ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันแรกที่เรากิน วิธีการกินของเรานะคะจะใช้มือค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อว้าย ไม่เป็นไร อืม อร่อย ซึ่ง มันจะเหมือนคลิปนั้นที่เรากินแบบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ไปใช่ไหม แต่คลิปนี้ ไม่เหมือนกันรอบนี้จะเป็นช็อกโกแลตอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีไส้นะคะจะเป็น อร่อยมาก บอกว่าอร่อยเวอร์อะไรขนาดมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถึงว่า อร่อยนะแล้วแต่คนชอบละกันนะ อันนี้เราซื้อมาจาก เซเว่นหน้าบ้านเรา อืม ถ้าตุกขออนุญาตใช้นะคะอืม อร่อยมาก อร่อยนะ ไม่มีอะไรสู้ได้เท่ากับไปรอกินเอง เฮ้ย รู้บอกให้กดติดตาม ช่องแก้มหอมนะคะ กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะ แล้วก็ เตรียมน้ำเตรียมขนมไปไปดูกันเลย แล้วก็กินแล้ว จริงนะ อย่าทำเป็นเล่น อร่อยนะเธอ อาจจะมีเสียงดังนะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อเราออกกำลังกายอยู่ ออกกำลังกายอยู่ห้องข้างๆเราไหม ก็ วันนี้เราขอกินเจ้าจอร์จอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็จบคลิปนะคะ ให้คะแนนเต็มสิบให้เจ็ดเต็มสิบ ไปสองคะแนนก็คือเก้าเต็มสิบก็คือเก้าก็คือ หวานเกินไป สองก็คืออม รู้สึกว่ามัชเมลโล่เนี่ยเหมือนรสกล้วยอ่ะอืมมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เออ หักไปเลยสองคะแนนก็เหลือไปแปด อ่ะ แต่อร่อยใช้ได้แต่หวานเกิน เออกินทีละเล็กทีละเล็ก เรากินทีละเล็กให้เหมือนนางงามนะคะ ตอนนี้ เรา อร่อยมากค่ะ อยากลองใส่แว่นตอนกิน มามา ใส่แว่นให้ดู โอ้ใส่ยังไง เนี่ย ก็รู้สึกยากกว่าเดิมอ่ะเธอ ก็ ใช้ได้อยู่ มาเจ้าจอร์จอ่ะต่อไป มีสองลูกนะทุกคนแต่อีกสองลูกเหมือนจะเป็นมัชเมลโล่อีกสามอันเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันจะเป็นสามอัน เนี่ยสามอัน แต่ถ้ามาดูของแถวแรกก็จะ สองอันนะ กระตอกตอกมาไหนๆก็จะจบคลิปละช่วงโยกคุณดูมันหน่อย อืม ผมว่า ก็ ใช้ได้กัน รู้สึกว่ามันจะเนียนๆอ่ะ แล้วก็มีความซอสช็อกโกแลตอยู่นิดหน่อย ไม่กินถึงตรงมัชเมลโล่ละ กับฟันดำนะเนี่ย อร่อยก็อร่อย กินน้ำหน่อย ยังไม่หมดยังไม่ปิดคลิปขอกินน้ำก่อน ไม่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 กลับคืน แอบหวานเรื่องๆแต่อร่อยแต่ก็ไม่อร่อยเท่าไปลองเองอ่ะทุกคน เราแนะนำให้ทุกคนไปลองเองดีกว่าเชื่อเรานะทุกคน อร่อย ใช้ได้ เออทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี สองของการนั้นนะแต่ว่าพอดี ช่วงนี้ทำคลิปไว้แล้วแต่ ก็ยังไม่ได้ลงอ่ะคือแบบมันขี้ลืมอ่ะ <coughs> ต้องขอโทษคุณดูด้วยนะ ว่ารอบนี้ อร่อย อ่ะเดี๋ยวบอกไปก่อนละกันใครอยากให้เราทำคลิปกินอะไรอีก หรือทำอะไรอีกเขาไม่มาใต้คลิปเลย เราทำให้แต่อาจจะช้านิดหน่อย อะไร คุณเต่งแล้วตอนนี้ จริงๆกินไส้กรอกไปสี่ชิ้นแล้ว แล้วก็มาทำกินอันนี้ต่อ ที่เราทำคลิปเยอะๆเพราะว่าเรารักคนดูนะ อร่อย มันก็เหมือนช็อกโกแลตธรรมดาแบบเค้กช็อกโกแลตอะ แค่เป็นวงกลมแล้วก็ใส่ซอสช็อกโกแลตแล้วก็มีมัชเมลโล่แค่นั้นเอง เรียนมากค่ะ หมดแล้วเจ้อิ่มมากค่ะ อืม เบาหวานคือตายแน่ถ้ากินอีกสี่ชิ้นเนี่ยเบาหวาน ขอน้ำแป๊บ โอเคค่ะ ก็ คลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มา กดไลค์คลิปเรานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน ที่มากดไลค์คลิปเรา สวยๆ ปังๆหล่อๆเท่ๆ สุขภาพดีละกันนะ แล้วแล้วก็คลิปนี้ก็ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามก่อนที่คลิปจะจบด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย